วันนี้เราจะไปพาราไดซ์กันนะคะ ไปลงที่สถานี สวนหลวงรเก้า เออ ไปสวนหลวงรเก้า โอเค ไปลาดพร้าว ไปลาดพร้าวกัน ทางที่คุ้นเคย ทางที่ชอบ ขึ้นมาบน ชานชาลาสถานี มีคนรออยู่สองคน วันนี้เราถ่ายสลับอีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นด้านที่ไม่มีราง มองลงไปเห็นถึงถนนข้างล่าง ความสูงน่ากลัวมากเลย
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราว หรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train, away from door area. Do not lean against stanchions and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you.
สถานีต่อไป สวนหลวงรเก้า Next station สวนหลวงรามา nine สวนหลวงรเก้า
ถึงสถานีสวนหลวงรเก้าที่เราจะลงแล้วนะคะ
สวนหลวงรามา ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราวหรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train, away from door areas. Do not lean against stanchions and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you.
เราจะออกไปพาราไดซ์ต้องออกทางออกที่สองสามโอ้แป๊บเดียวถึงแล้ว โอ้ มีตลาดนัดด้วย สะดวกมากเลย เป็นการมา พาราไดซ์ ใช้เวลาเพียง สิบกว่านาทีเท่านั้น ช่วงนี้พาราไดซ์กำลังปรับปรุง ก็เลยจะโล่งๆหน่อยนะ โอเค ทำธุระก่อนนะคะ เราต้องเดินเชื่อมต่อจากห้างห้าห้า ไปห้างพาราไดซ์ ถึงพาราไดซ์แล้ว พาราไดซ์พาร์ค โอเค ถึงพาราไดซ์แล้วค่ะ เดินมาเจอร้านขายผ้าขายเสื้อ เขลางผ้าไทยเป็นของลำปาง พี่เจ้าของร้านใจดีมากเลย มาอุดหนุนกันนะคะ